สวัสดีค่ะ ถึงเวลาทำกับข้าวแล้วนะคะ วันนี้จะทำผัด ครึ่งผัดครึ่งต้มนะคะ ก็จะเป็นฟักนะคะ ก็จะเป็นฟัก อันนี้ฟักปอกเปลือกแล้ว เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เครื่องของเราก็จะมี อันนี้เขาเรียกหอย หอยอะไรนะ หอยเสียบ หอยเสียบนะคะ เราเอา อันนี้คือหอยเสียบตัวเล็ก มันตัวเล็กๆ เราล้างน้ำให้สะอาด วิธีแช่ที่ทรายมันเยอะนะคะ วิธีแช่นะคะ เราแช่ใส่เกลือ แล้วก็ใช้น้ำมันพืชแช่ แล้วทรายมันจะออกมาเยอะเลยนะคะ อันนี้ลวก ล้างน้ำให้สะอาด ทีนี้เราก็เอาไปลวกน้ำ เอาไปลวกน้ำซะ แล้วทีนี้ก็เอามาล้างน้ำอีกทีนะคะ สะอาดแล้วจ้ะ 呢個係呢個叫咩啊？好長好長嗰啲咧，嗰啲咩叫咩嘢？我都唔記得咗，啱啱唔記得，想講又唔記得咗。浸咗鹽水同埋呢個油，浸咗嗰啲鹽同埋啲油，咁啊洗乾淨佢攞去淥，淥咗之後咧就洗沖乾淨佢，要嚟整呢個冬瓜。冬瓜你咁啊要切細啲嘅，細啲。材料就有呢個薑、蒜蓉、ขิงกระเทียม ปลาหมึกแห้ง แล้วก็จะมีกุ้งแห้ง 有蝦乾同埋呢個魷魚，乾魷魚啊，浸咗水㗎啦，呢個浸咗啊，切咗切絲佢啊。อันนี้ก็เป็นปลาหมึกแห้งนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ ไม่ชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่ามันปลาหมึกแห้งมันจะมีความเหนียวนะคะ เราต้องหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ แช่น้ำไว้แล้วหั่นครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันตัวใหญ่ ทีนี้เราก็จะมาหั่นฟักก่อนนะคะ หั่นฟักก่อนจ้า 咁啊，切個冬瓜先啊，整細細嚿啲，หั่นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ จะได้สุกไวๆนะคะ 切細啲啦ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จะเอาไปผัดนะคะ ผัด ครึ่งผัดครึ่งตุ๋นนั่นแหละ โอเค หั่นในชิ้นเล็กๆหน่อย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้สุกง่ายๆ เครื่องของเราก็มีแค่นี้นะเครื่องปรุงวันนี้เราจะใส่ซุปไก่ ใส่ซุปไก่นะคะ จะได้มีรสชาติใส่ซุปไก่ เราจะใส่ซุปไก่ลงไป ก็มาเจ๋งหล่อที่ใกล้ท้องเหรอเฮ้ยอ่ะหล่อที่ใกล้ท้องไปเคยหยับเหมที่อ่ะ หล่อที่ใกล้ท้องแก โอเคล้างน้ำก่อน โอเลยเจ๋งละ วันนี้กับข้าวอย่างเดียวจ้าวันนี้นะคะ กับข้าวอย่างเดียวโอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาจากก่อนอื่นแล้วก็เปิดไฟก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงน้ำมันไม่เยอะนะคะ น้ำมันพอประมาณ น้ำมันก็จะประมาณนี้โอเค ใส่ขิงกับกระเทียมลงไป 放啲蒜蓉同埋薑落去爆一爆佢啊！爆一爆佢先。咁就會放魷魚同埋呢個蝦乾，ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกลงไป ผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้มันมีกลิ่นออกนะคะ 爆香佢啊！ส่วนหอยอันนี้เราจะใส่ทีหลังนะ呢個係最尾先落啊，淥熟咗噶啦，落最尾。爆香佢。หอมมากเลยจ้า สูตรนี้ก็จะเป็นครึ่งผัดครึ่ง ผัดครึ่งต้มนะคะ สูตรนี้นะคะ พอหอมดีแล้วทีนี้เราก็ใส่ฟักลงไป ผัดก่อนนะคะ เตายาเตาเอาเคยสิ้น จากนั้นเราใส่ซุปไก่ลงไป ใส่ซุปไก่ลงไปนะคะ หลอดที่ไก่ท้องเราเลยซุปไก่นะคะ ใส่ลงไป ซุปไก่เนี่ยมีรสเค็มและรสชาติเค็มแล้วนะคะ เราจะเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนิดหน่อย เพิ่มน้ำไปไม่เยอะนะคะ 雞湯咧就好少嘅，就放少少水落去係咁多。จากนั้นเราก็จะมาใส่พริกไทย 落胡椒粉落去，係咁多。落少少糖落去，ใส่น้ำตาลเข้าไปประมาณ1ช้อนชา1ช้อนชา เดี๋ยวเรามาใส่ซีอิ๊วถ้าเกิดรสชาติยังไม่พอเราต้องมาใส่ซีอิ๊วทีหลังนะคะ จะใส่ซีอิ๊วก็ได้จะใส่เกลือก็ได้นะคะ可以落啲鹽啦，可以落豉油都得㗎，冇所謂㗎。โอเคขำกอยสิ้น ปิดฝาไว้เลยนะคะ ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาไว้เลย มาจ้า สุกแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ขอชิมก่อน ดูความเค็ม เราจะใส่หอยลงไปนะซีเอซีเมก็มาฟองได้ก่อนหรอเฮ้ย ใส่หอยลงไปนะคะ ใส่หอยลงไปอาจจะมีความเค็มเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สุกแล้วค่อยมาชิม ถ้าเกิดไม่พอก็สามารถใส่ซีอิ๊วลงไปได้ หรือว่าใส่เกลือก็ได้นะคะ如果唔夠味可以加鹽或者加呢個豉油都得㗎，冇所謂㗎，加鹽就可以嘅。โอเค เราต้มอีกเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งผัดครึ่งต้มนะคะ โอเค ปิดฝาไว้อย่างเดิม มาจ้าเรามาดูกันว่าได้ที่หรือยัง สุกหรือยัง ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูก่อน ยังไม่ได้ที่ อันนี้ก็จะใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึงนะคะ可以加鹽落去㗎，唔加豉油可以加鹽。ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา เราซื้อมาเหยาเลย โอเค ปิดฝาไว้ก่อน มาจ้า สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นิ่มแล้ว ฟักของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ สวยงามมากเลยจ้า ชิมดูก่อนนะคะ 好好味，好鮮甜啊！大家好好食，呢個夏天最適合咁樣噶啦，又可以整啊，好似湯咁樣啊，要送飯啊，好好味噶。啊，又唔好太乾啦吓，咁樣最適合噶啦，好好食嘅，อร่อยมากเลยสำหรับช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะกินฟักกินแฟงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ 多謝大家收睇。